มาออกแล้ว ขณะนี้ขจรโชคเป็นตัวนำงามสมเกียรติเป็นตัวที่สองดีเด่นเป็นตัวที่สาม ที่ไปสี่ขณะนี้ขจรโชคยังเป็นตัวนำอะตอมผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สองแล้วที่คงไปสามขจรโชคเป็นตัวนำอะตอมเป็นตัวที่สอง งามชัยวงศ์เป็นตัวที่งามสมเกียรติเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเงินชัยวงศ์ โค้งไปสิบอกทางตรงขณะนี้ ขจรโชคยังเป็นตัวนำอะตอมเป็นตัวที่สองงามสมเกียรติเป็นตัวที่สาม เงินชัยวงศ์เป็นตัวที่สี่ขณะนี้อะตอมผ่านนอกเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับขจรโชคแล้วขณะนี้อะตอมเป็นตัวนำคู่กับขจรโชคงามสมเกียรติเป็นตัวที่สาม สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่หกขจรโชคหมายเลขสองกชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์สามวินาที อะตอมหมายเลขหนึ่งกชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งศูนย์วินาที งามสมเกียรติ หมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งเจ็ดวินาที